มาร์กี้ ราศรี เปลี่ยนลุคใหม่ทำเอาไอจีแทบแตก สำหรับสาวมาร์กี้ ราศรี และสามีป๊อก ที่มีแฟนคลับตามติดกันเป็นจำนวนมากจากการทำช่องยูทูบเบอร์ของเจ้าตัว โดยปัจจุบันมีผู้ติดตามมากกว่า สองจุดห้าเก้า ล้านคน และต้องบอกเลยว่าแม้ตอนนี้ทางด้านมาร์กี้นั้นจะกลายเป็นคุณแม่ลูกแฝดแล้ว แต่ต้องบอกว่าทางด้านมาร์กี้นั้นยังดูสวยเปรี้ยวเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลย โดยล่าสุดได้อวดลุคใหม่ตัดผมทรงใหม่ ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าดูหน้าสวยเด็กมากๆ อีกทั้งยังมีชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าหน้าคล้ายน้องมีย่ามากๆ ว่าแต่จะสวยเปรี้ยวขนาดไหนไปรับชมจากรูปภาพกันได้เลยค่ะ